อุฮวกครับพี่น้อง ล้างฮวกให้มันสะอาดแล้วครับ ใส่น้ำเอาเจาะแล้วก็เอาหัวสิงไคลงครับพี่น้อง ตำบักพริกลงนะครับ ใส่ชูรสรสดีลงนำนะครับจักหน่อย เพื่อความนัวครับพี่น้อง ปลาแดกน้อยเดียวครับ ขาดบ่ได้ เฮาก็ปรุงก่อนครับ แล้วเอาไปค้างไปอุไว้ครับพี่น้อง ค้างไฟอ่อนๆ นะครับพี่น้อง ให้มันเดือดแล้วก็จั่งเอาผักขะแยงลงครับพี่น้อง ค้างหม้อไว้มันเดือดแล้วครับพี่น้อง เอาผักขะแยงลงครับบัดนี้ ผักขะแยงครับ ใส่ลงไปครับ เฮ็ดง่ายๆ ครับ อุฮวกบ่ต้องหมกยากครับพี่น้อง อุเอา อุหม้อครับ แซ่บคือกันครับพี่น้อง เดือดแฮงแล้วครับพี่น้อง กะว่ามันสุกแล้ว เอาพริกหลอลงอีกครับพี่น้อง เพราะว่ามักเผ็ดครับ ใส่จานได้เลยครับบัดนี้ แล้วล่ะครับพี่น้อง เฮาก็มาเทใส่จานครับ แซ่บๆ ครับพี่น้องบัดนี้